ข่าวด่วนครับทุกคน สื่อใหญ่ตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เฮลั่นทั้งประเทศอีกแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนไทยรัฐทีวี หรือบันเทิงไทยรัฐเนี่ยได้นำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกแล้วครับ เรียกได้ว่าครองพื้นที่สื่อสุดๆ ลูกสาวของพวกเรานะครับ เมื่อวานนี้หลังจากที่น้องเนี่ยโอ้โหให้โชคแฟนๆนะครับทั้งประเทศกันเลยทีเดียวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาคอมเมนต์นะครับในช่องอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเรียกได้ว่าถูกเรียบนะครับไม่ใช่ถูกกินนะครับ ถูกทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยกับเลข สอง ตัวตรงๆ แล้วก็ สาม ตัวนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ให้ในวันเขาเรียกว่าอะไรในวันที่น้องเนี่ยแสดงอุ๋งอิ๋งสตอรี่ อี พี สอง นะครับ เมื่อเช้านี้ครับทุกคนบันเทิงไทยรัฐนะครับได้ทำข่าวน้องอีกแล้วครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะออกข่าวออกทีวีเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาฟังบันเทิงไทยรัฐกันสักนิดครับทุกคนว่าพูดถึงน้องว่ายังไงกันบ้างนะครับ
เปล่า คุณสองคนได้เป็นเศรษฐีกันหรือเปล่า
เออ น้ำตาฉันยังไม่แห้งเลยเออ
อ่า ให้ให้เล่าให้เล่าได้ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
โต๊ะบันเทิงไทยรัฐของเราอ่ะ
อุ๊ย
เออ
รายงานข่าวมาตลอด
ค่ะ
แล้ว
คุณออนนี่ค่ะ
ทำไมคะ
นี่
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกไปเลย
นี่
อ๋อครึ่งแสนค่ะ
นี่ ถ้าเรายืนกันอย่างเงี้ย
พี่แจ็คกะลีนนะฮะ
เราประกาศรางวัลได้เลย
ได้เออเรามาสักมุมไหม
ได้และเลขที่ออกเชอรี่เอาสิ
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่
เก้า
สิบหก เมษายน
ค่ะ
เลขที่ออกได้แก่คุณขวัญหลบไปสิ
เอา
ไทยรัฐทำข่าวอุ๋งอิ๋งบ่อยมากนะฮะ
แปดสี่ ออกเก้าสี่ สาม ห้า เก้า แปด
เอ
โอ
เก้า สี่
้
อ
สาม ห้า เก้า แปดนี่
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเลขนี้
เป๊ะ
ค่ะ
มีที่มาถ้าใครดูบันเทิงไทยรัฐบอกเลยว่าเข้าเป้านะ
ค่ะ
รวยโอ้
จ๊ะ
ขวัญรวยชัวร์ๆขวัญรวยแน่
รวยแน่เออ ไม่ค่ะไม่ได้ซื้อ
เอ
ไม่
อ
ก็เลขพี่แคนดี้ไม่ใช่เหรอที่เธอไปทำข่าวอ่ะ
คุณผู้ชม ก็ฉันไม่ได้ซื้อไงตำนานผู้ผั
เอา
เออเล่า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 หน่อยเป็นไง
นนะเธอเห็นหรือเปล่า เอาคุณผู้ชมก่อนจะไปบ้านแม่พี่แคนดี้มาที่นี่ก่อนค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชร
ค่ะ
นี่มาแล้ว
บ้านแพง คนนี้ก็ของจริงเหมือนกันคุณผู้ชมเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
ค่ะ อ๋อจำได้
จำได้ไหมว่าวันก่อนเราเพิ่งจะนำเสนอข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ทำการล้วงไหบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เออ
ซึ่งเลขสองตัวที่ล้วงได้ก็คือเจ็ดกับหกซึ่งเมื่อวานสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าเลขท้ายสองตัวเจ็ดกับเก้า
เออ
อ๋อ
เออหกมันกระดกไปเป็นเก้าเลยคุณผู้ชมค่ะ
ความเชื่อ
ถ้าใครเขาเป็นเขาจะซื้อถูกอยู่อ่า
นี่ไงพอมองกลับนี้มันก็กลับไปกลับมาไงเออ
ถูกต้องเท่านั้นยังไม่พอก่อนหน้านี้ล้วงเลขในกลุ่มปิด่ได้เลขศูนย์ศูนย์แปดและเก้าแปดซึ่งตรงกับ
นี
เป๊ะเลยอ่ะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งด้วยคุณผู้ชมบอกเลยว่าหยิบสองครั้งก็เข้าเป้าทั้งสองครั้งแหมผ้าสามสีอยู่ไหนธูปอยู่ไหนน้ำแดงอยู่ไหน
อืม โอ้
พาไปหาน้องหน่อยเอองานนี้ต้องเรียกว่าเจ้าแม่สำนักนะจ๊ะน้ำแดงต้องเข้าแล้วค่ะเจ้าแม่อุ๋งอิ๋ง
เจ้าแม่ตัวจริง
เจ้าแม่อุ๋งอิ๋ง
comeback แล้วนะจ๊ะ น้ำแดงต้องเข้าส่วนทีมงานข่าวบันเทิงของเราโอ้โห
อืม
ถูกกันยกแก๊งแจ๊กกะรีน
ค่ะ
ถูกกิน
เออก็วันนี้
มีแต่พวกเรานี่แหละไม่ถูก
พี่ออนนี่เขาสั่งข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้เรากินเลยอ่ะ
กราบขอบ
โอ้โห ทุกคนต้องบอกเลยนะครับว่าอย่างพี่แจ๊กกะรีนบอกว่าทีมงานเนี่ยถูกกันยกแก๊ง ก็แปลว่าติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับบันเทิงไทยรัฐนะครับ ขอชื่นชมนะนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งบ่อยมากนะครับนำเสนอน้องแทบจะทุกวีคด้วยซ้ำนะทุกคนเมื่อมีเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับ รายการบันเทิงหรือว่าข่าวบันเทิงเนี่ยต้องมีชื่ออุ๋งอิ๋งอยู่ด้วย ขอบคุณไปยังพี่แจ็คกะรีน ขอบคุณไปยังทีมงานของบันเทิงไทยรัฐด้วยนะครับที่นำเสนอข่าวน้องบ่อยๆ ให้แบบว่าแฟนคลับเนี่ยมีความสุขกันนะครับทุกคนเนาะซึ่งเวลาที่มีข่าวน้องออกมาทีไรเนี่ยครับทุกคนแฟนๆก็คืออื้อหือ ส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยกันเยอะมากๆเลยนะครับในแต่ละครั้งในแต่ละวันนะครับโอ้โหทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะน้องให้โชคแฟนคลับเนี่ยตลอดเวลาจริงๆอ่าไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นทุกคนน้องคือแบบอย่างที่เห็นนะครับว่าบางคนท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วก็สำเร็จโอนเงินมาไล่น้ำใจมาให้น้องอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็ถือว่าเยอะมากๆในแต่ละครั้งนะครับพี่มิมข่าวกระแสนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเห็นบอกว่าจะไม่ล้วงไหอีกแล้วใช่ไหมครับทุกคน นะครับเห็นบอกว่าน้องจะไม่ได้ล้วงไหอีกแล้วนะใช่ไหมเห็นพ่อการชัยไปสัมภาษณ์เนี่ยแต่ก็ไม่แน่นะครับทุกคนเผื่อแบบคือการล้วงไหเป็นมันเป็นเหตุการณ์จำลองถูกไหมคะแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยอยู่ที่ว่าจะซื้อตามหรือเปล่า นะครับอยู่ที่ว่าจะซื้อตามหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่ามันเป็นแค่เหตุการณ์จำลองเท่านั้นอืม นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า อี พี หน้าจะมีแบบว่าสถานการณ์แบบอุ๋งอิ๋งเนี่ยล้วงไหอีกหรือเปล่านั่นเองครับทุกคนนะบันเทิงไทยรัฐนะครับต้องบอกว่านำเสนอข่าวน้องบ่อยมากจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับล่าสุดก็คือพาดหัวข่าวเอาไว้บอกว่าเฮลั่นเจ้าแม่อุ๋งอิ๋งนะครับให้โชค เอฟ ซี รับทรัพย์เต็มๆนะครับทุกคนบันเทิงไทยรัฐก็พาดหัวข่าวเอาไว้แบบนี้เลยทั้งในทีวีนะครับแล้วก็ทั้งช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วทุกคนก็บอกว่าโอ้โหออกข่าวเป็นว่าเล่นทุกวันจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพจไหนก็ตามเนาะหรือว่ายูทูบเบอร์เนี่ยก็ทำข่าวน้องทุกวันจริงๆถือว่าแฟนคลับเนี่ยให้ความสนใจแล้วทุกคนไปไล่ดูว่า ข่าวอุ๋งอิ๋งเนี่ยวิวสูงทุกข่าวนะครับในขณะที่วิวของข่าวของคนอื่นเนี่ยวิวน้อยมากเลยนะ อ่ะทุกคนไปไล่ดูวิวของอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนคือแบบ นะ วิวสูงทุกคลิปวิวสูงทุกข่าวไม่ว่าจะลงในแพลตฟอร์มไหนนะครับรอบที่แล้วเนี่ยก็เป็นอ่าของ อะไรนะดาราเดลี่เหรอทุกคนที่ลงข่าวของน้องเอาไว้อะคือหลายหลายข่าวมากๆทีวีพูอะไรแบบเนี้ยแล้วทุกคนเขาก็ลงเยอะมากๆนะอืม เนี่ย นั่นไงดังอีกแล้วลูกสาวนะครับ นะนะครับก็ไม่ชอบนะกับการดังเพราะเรื่องนี้ใช่ไหมครับอยากโฟกัสเรื่องผลงานแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนดังดวงดีดวงมันมาดังมาแม่นนะครับอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆอันนี้เป็นจากเพจหมอลำฮิตติดกระแสเนาะที่พูดถึงน้องอะนะครับ ก็ถือว่าปังมากจริงๆคือนักข่าวให้ความสนใจนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ถือว่าเป็นคนที่ ไม่ว่าจะออกข่าวไหนไม่ว่าจะออกสื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับนักข่าวก็คือให้ความสนใจหนักมากนะครับ คือลงข่าวไหนอุ๋งอิ๋งก็คือครองพื้นที่หมด เอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับลงข่าวไหนอุ๋งอิ๋งก็คือครองพื้นที่สื่อได้หมดจริงๆนะครับเนาะ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับอุ้มอิ้มก็จะมาอัปเดตเนาะว่าตอนนี้มีกระแสไหนบ้างสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับจะออกข่าวอะไรที่ไหนอย่างไรอุ้มอิ้มก็จะมา นำเสนอให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับทุกๆข่าวกันเลยทีเดียวเนาะ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับอุ้มอิ้มก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะ นะครับ นะครับหรือว่าใครที่เล่นน้ำสงกรานต์ นะเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็เล่นน้ำด้วยความระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนซึ่งไม่ใช่แค่ นะครับไม่ใช่แค่ คนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะคนในกรุงเทพมหานครด้วยก็แล้วกันนะครับก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับ